อะไรนะ
พาหุงคืออะไรคะ
พาหุงสหสมาธินิมิตสาวุธันตังศีล
พาหุงคือบทชนะมาร
ใช่ไหมวะ ใช่ ก็จะเป็น
ด้วยพาหุง
คืออันนี้แบบย่อ
เหรอ
แต่ถ้าแบบเต็มอ่ะออยก็จะมีพาหุง
พาหุงเลย
อาราธนาศีลมันขึ้นต้นว่าอะไรนะ ว้ายลูกนี่ทำไมมัน
ชนะมาเนี่ยชนะฉันหรือเปล่า
ไล่พยายามไล่แล้วไม่ไป
พาหุงเสร็จแล้วก็มีชินะหน้าหวาดเสียวอย่างนี้ ใช่ตอนช่วงโควิดออยสวดพาหุงออยจะบอกให้บ้านเราไม่ติดโควิดเพราะออยสวดมนต์นี่แหละ
แล้วเจอชนะ
อ๋ออาราธนาศีลพุทธังสรณังคัจฉามิ ทิศ
โอ
ป้องกันภัย10ทิศนี่ช่วงโควิดนะออยสวด3บทนี้แบบหนักเลย
เหรอ
คิดดูสิทุติยัมปีตติยัมปีอย่างนี้จบปุ๊บก็จะตอบด้วยศีลห้าศีลห้าบัญชรแล้วก็มี อะไรวะไอ้ป้องกันภัย 15เสร็จปุ๊บ
มหาการ รัตนาศีล ไม่ยังพันเตสิ เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
แล้วเมื่อกี้เราพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
บ้ามันจะฉันแบบป้องกันแบบสุด
อะไรนะเมื่อกี้บีบอกอะไรโกโก้นะ
มหาการ
อยู่ดีมันขึ้นมาย่ำพันเตเลยเหรอ เอาเป็นว่า
อันไหนหมีหมีหมีอยู่ไหนหมี
อันไหนลิงไหนชี้ลิงให้มามีดูสิคะมังกี้อยู่ไหนคะ ลิงจิ๊กเจี๊ยบอยู่ไหนคะ
ปลาหมึกไหนพูดสิ
อ๋อลิงมังกี้
นี้โอ้ย
พี่พรุ่งนี้อาบน้ำเหรอ
อันไหนมีปลาไหมคะปลา
หมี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 อยู่ไหนคะ
โอเคเปลี่ยนเล่ม
หมี
ปลามีลิงอีกไหมมีลิงอีกไหมคะตรงไหนมีลิงไหม
นี่แหละเสน่ห์ของหนูตัวตนของน้องพีที่ครบรถ
แม่ถือ
อยู่น้องพี
คะ โอ้นี่มีกุ้งไหมคะ กุ้งอยู่ อันนี้เราอ่านจบแล้วเหรออยู่ไหนคะ
คนบอกนี่แหละ
ปลามีกุ้งไหมคะ กุ้ง
เบาลูกเบา ว่าไง ไหนปูอยู่ไหนปู
มีปูไหมคะปู
ดูปูหน่อย พี่ไปเล่นกับพี่ทีแล้ว โอ้ย
ปู ปู ขวน อันนี้อะไรลูก ปลาดาว โอ้ยเบาๆหน่อยลูกเอ้ยแบบนี้หวาดเสียว ต้องพี่ทำอะไรดาว
อารินิโก
ไม่รู้จัก
พระปริต
จบหรือยัง อุ้ยจบไหมจบไหมคะ ปลานี่อะไร ปลาหมึก
ไม่รู้จักอ่ะ
บีมเอาลูกไปเข้าคอกหน่อย
สวดพระปริต
หรอ
ไปไปไป
เอ้ยระวังระวังยิ้มอะไร แล้วก็ต่อด้วยศีลห้าศีลห้าเสร็จแล้วก็ต่อโอ้ยฉันละกลัว
ไปไป
วันหนึ่งจะต้องพูดคำว่าระวังกี่รอบ
Are you ready? เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันเนี้ยไอ้
one two three อ้อยน้องพีเดี๋ยวก่อน
น้องพี่ออกมาก่อน
น้องพ
น้องพี
ี
เข้าคอกใช่ไหมอ๋อโอเค
เข้าข้อค่ะ
ไปวะไอ้วะไปเข้าคอก
บายเคโอ
บีมเอาคนนี้เข้าไปด้วย
ไอ้บ้า one two
เข้าไปไอ้วะ
<laughs> มีคนเขาบอกว่าถักเพจนี้ค่ะน้ำพริกป้าปุก
เดี๋ยวนะ
จับ one
เดี๋ยวนะลูก แป๊บเดียวนะลูก
เดี๋ยวนี้เพจปลอมน้ำพริกป้าปุกเขายังเคลื่อนไหวอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ
แป๊บเดียวค่ะลูกแป๊บนึงนะคะ
one two three จับ
ต้องดูแล้วคนติดตามเป็นหมื่นนะจ๊ะ
น้ำพริกป้าปุกของแท้คนติดตามหลักหมื่น
ละอ่ะ มาไหน ขอก่อนขอค่ะ
อุ้ยหมื่นนะจ๊ะมันจะมีอีกช่องหนึ่งใช้ชื่อเดียวกัน
แต่คนดู หลักสิบ
ใช้ชื่อเดียวกันนะ
โอ
เดี๋ยวนะลูก
้ โอเคอ่ะ
ไม่เอาดิลูกเอ้ย
เธอเปิดฝาให้ไอวาด้วยนะแต่ว่านางปลอมนะจ๊ะเธอต้องระวัง
เมื่อกี้เขาบอกว่า เมื่อกี้เขากวักมือเรียกพี่พี
อันนี้เป็นมื้อก่อนนอน เดี๋ยวของพี่ๆขึ้นไปกินข้างบน
มาลงมาลงมา
เหรอ เธอเอาช้างให้ลูก
มามี
อ้าวปวดหัวก่อน
เธอระวังเดี๋ยวมันมาล้มฟาดฝั่งนี้
พี่บาย
ไม่ใช่หรอกพ่อปวดหัวก่อน
อ่ะพร้อมไหมเรานอนตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ไงน้องก็เรียก
อันตรายเหลือเกินอ่ะ
มามีค่ะมามี
เดี๋ยวพ่อเป็นอะไรขึ้นมาทำไงเนี่ยฮะลูก
เอ้ยยงพี
ทำไมเราไม่เห็นไฟกระพริบอยู่ตรงนั้น
ไฟมันเสียลูก
อะไรคะลูก อ่ะอ้าวคือน้องพีเอามาคืนน้องครับไอวาดูอะไรคะ ครับ โอเคอ่ะ thank you อันไหนอัน ไอวา ไอวาไหนช้างอันไหนไดโนเสาร์ไหนไดโนเสาร์คะ ไหนอันไหนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ไหน ไหนต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้ ต้นไม้ ไหนภูเขาภูเขา อันไหนช้างช้างอยู่ไหนคะ ช้างเขา ไหนนก นกช้างช้างอยู่ไหนลูกโอ้ยเอ้า อันนี้พ่อหยิบให้ใหม่พ่อหยิบให้ใหม่อ่ะ นก หืม ช้างช้าง ช้างตัวใหญ่ไหมคะ เสาไดโนเสาร์
พ่อบวช
กินเน้นยังกินเน้นยังฮะปวดฉี่เหรอโอเค เอ๊ะมา ระวังลูกระวังระวังค่อยๆค่อยๆทำยังไงใช้กำลังหลากหลาย จนกว่าจะพบว่าตัวเองชอบอะไร เอ็นดูน้องพีต้องพาน้องไปทำกิจกรรม ไหนชี้ให้น้องดูหน่อย
พ่อเล่นกล้ามมาเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้ ทะเลาะกับตัวเอง แล้ว เป็นไงล่ะ
ทำลูก
ขาไฟมันเสียลูก
อยู่ข้างในอยู่ข้างนอก
ปิดตรงนี้เดี๋ยวมันล้มใส่ลูก
พิธีเร็วๆพิธีพิธีขึ้นก่อนพิธีขึ้นก่อน
You gonna spin. Hold on tight. Hold on tight. Everyone, hold on tight.
นอกสิ
My precious. Okay, let's go. We gonna spin. Right now.
โอ้ยอย่ามาสปิน
ยังไง เอาหลังลง เอาหลังลง ถูกต้อง ไปไป
พิธีขึ้นไม่ได้
โอ้ยพี่น้องพี่หนูอย่าสะบัดขา
ใครลืมน้ำไหมเนี่ยน้องพี ใครลืมน้ำไหมเนี่ยลุงนัก
สิลูก พิธีอยู่ก่อนทีละคนทีละคน
ทำไงอ่ะ
เอา
เราเอา เฮ้ยเดี๋ยวเราทำคู่ต่อสู้ดิ
One, two, three. โอเค เดี๋ยวพ่อตามไปแป๊บนึงนะลูก
ว้าย พี่ทีเกือบทับเบบีแล้ว
สองลุงนักลุงนักลุงนักเหนื่อยครับลุงนักเหนื่อยครับ เหนื่อยไหม
แล้ว
อ่ะพิธีขึ้นแล้วพิธีขึ้นพิธีขึ้น
น้องถีบหัว
พิธีขึ้นเลยรีโมทได้ไหมรีโมทอันนั้นน่ะวสองวสองอย่างเงี้ย
น้องงง
โอเคเอาน้องพีขึ้นมา สงบจิตใจ
เขาบอกว่าสนุกไม่เหงาเลยเกินกว่าไม่เหงาไปมาก
ครับ พิธีขึ้นมาไอ้น้องพีขึ้นมาแล้ว
งอน
ได้ปะ
ขึ้นไปไหว้พระ ระวัง นั่งลง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฟันหักอยู่ใช่ไหม
ฟันใช่ฟันหัก
พิธีมาอ่าน มาชี้ให้น้อง
ต่อไปหน่อยที่เธอต้องเข้าห้องพระวันละ 10 รอบแน่นอน
พอละเราจบไลฟ์แค่นี้
เชื่อไหม
ให้น้องดูหน่อยได้ไหมมาสอนน้องหน่อยได้ไหมคะ
น้ำ
น้ำ โถลูก
อ่ะทุกคน อุ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ ว่ามีเอฟเฟกต์
จูจู จูจู